สวัสดีครับ ผมนายภควัต ยิ้มชื่น และนายพงศธร เพ็ชรสุข วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องระบบติดตามและระบุตำแหน่งบุคคลครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานระบบติดตามและระบุตำแหน่งบุคคลเนี่ยเกิดจากปัญหาคนหายที่ยังเป็นปัญหาในปัจจุบันครับ ผู้ศึกษาจึงได้มีแนวคิดในการพัฒนาระบบให้สามารถที่จะระบุตำแหน่งและติดตามบุคคลที่ต้องการติดตามได้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์การพลัดหลงกับตัวของผู้ดูแลหรือผู้ปกครอง ซึ่งเป็นสาเหตุที่จะทำให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยเกิดการสูญหายได้นะครับ แต่เนื่องจากการพลัดหลงเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้จากการไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ทั้งภายนอกอาคารและภายในอาคารที่เป็นสถานที่สาธารณะอย่างเช่นในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยระบบติดตามส่วนใหญ่ก็จะมีการติดตามเฉพาะภายในอาคารหรือภายนอกอาคารเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงได้ทำการพัฒนาระบบระบุตำแหน่งภายในอาคารและระบบระบุตำแหน่งภายนอกอาคารรวมไว้ด้วยกันครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงงานนี้นะครับ ข้อแรกเนี่ยเราสามารถนำเทคโนโลยีการตรวจจับและระบุพิกัดตำแหน่งเนี่ยมาพัฒนาในรูปแบบของแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์เคลื่อนที่ครับ หลังจากที่เราพัฒนามาเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปใช้กับบุคคลที่เราต้องการจะติดตามได้นะครับ ข้อ2เนี่ยเราสามารถที่จะระบุตำแหน่งบุคคลที่เราต้องการจะติดตามเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องทั้งภายในอาคารและภายนอกอาคารนะครับ ข้อ 3 เนื่องจากปัญหาบุคคลหายเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ดังนั้นระบบที่เราพัฒนามาเนี่ยก็จะสามารถนำไปใช้กับบุคคลอื่นๆได้นะครับ เช่นเด็กผู้สูงอายุ หรือแม้แต่ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ระยะแรกได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงศธร เพ็ชรสุขนะครับ ผมจะมาพูดต่อในหัวข้อเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับ เราไปดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับผม Beacon นะครับ Beacon เป็นอุปกรณ์ IoT ที่ใช้เทคโนโลยี Bluetooth 4.0 ในการสื่อสารนะครับ โดยในโครงงานนี้นะครับ จะนำ Beacon มาใช้ในการระบุตำแหน่งภายในอาคารนะครับ ส่วนต่อมาครับ Navigine Navigine นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยในการพัฒนาแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับ Indoor Location หรือ Indoor Positioning นะครับ โดยในโครงงานนี้นะครับ จะนำ Navigine มาใช้ในการแสดงผลตำแหน่งภายในอาคารนะครับ ส่วนต่อมาครับ Google Map API Google Map API นะครับ เป็น API ที่ทาง Google พัฒนามาเพื่อใช้ในการแสดงผลแผนที่ในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ โดยในโครงงานนี้จะนำ Google Map API มาใช้แสดงผลตำแหน่งภายนอกอาคารครับ ส่วนต่อมาครับ Firebase Firebase เป็นฐานข้อมูลในรูปแบบ NoSQL นะครับ ในโครงงานนี้จะนำ Firebase มาใช้ในการเก็บข้อมูลของผู้ใช้และเก็บข้อมูลที่ใช้ในการแสดงผลตำแหน่งภายในและภายนอกอาคารครับ ส่วนสุดท้ายนะครับผมภาษา Kotlin และภาษา Java โดย 2 ภาษานี้นะครับ สามารถพัฒนาควบคู่กันได้นะครับ โดยที่จำเป็นต้องมี 2 ภาษานะครับ เพราะในตัวแอปตัว SDK ของทาง Navigine นะครับ ใช้ภาษา Java ในการพัฒนานะครับ จึงทำให้จำเป็นต้องใช้ภาษา Java ในการพัฒนาแอปพลิเคชันในครั้งนี้ด้วยครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของการออกแบบระบบนะครับ โดยไปดูที่โครงสร้างของระบบกันก่อนนะครับ โดยระบบของเรานะครับจะแบ่งแอปพลิเคชันออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ ก็คือ ฝั่งของผู้ถูกติดตามนะครับ ในสไลด์ก็คือฝั่งของ track person นะครับ ส่วนอีกฝั่งก็คือฝั่งของผู้ดูแลนะครับ ในสไลด์ก็คือฝั่งของ keeper นะครับ โดยแอปพลิเคชันของฝั่งผู้ถูกติดตามนะครับ ผมจะใช้งานตัว GPS Module ของเครื่องผู้ถูกติดตามนะครับ ในการระบุตำแหน่งภายนอกอาคารนะครับ ส่วนในการระบุตำแหน่งภายในอาคารนะครับ จะใช้ Beacon ร่วมกับ Navigine นะครับ และเมื่อเราทราบค่าตำแหน่งเหล่านั้นแล้วนะครับ เราจะทำการบันทึกข้อมูลไปเก็บไว้ที่ Firebase Real-Time Database นะครับ แล้วแอปพลิเคชันของฝั่งผู้ดูแลนะครับ จะทำการดึงข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ในการแสดงผลนะครับ โดยในการแสดงผลตำแหน่งภายในอาคารนะครับ จะใช้ Navigine ครับ ส่วนการแสดงผลตำแหน่งภายนอกอาคารจะใช้ Google Map API ครับ ต่อมานะครับมาดูการทำงานของระบบติดตามผู้ถูกติดตามภายในอาคารนะครับ โดยเริ่มจากการที่แอปพลิเคชันของฝั่งผู้ถูกติดตามนะครับทำการดึงข้อมูลตำแหน่งอ้างอิง และค่า UUID ของอุปกรณ์ Beacon แต่ละตัวที่ติดอยู่ภายในอาคารนะครับ จากเซิร์ฟเวอร์ของทาง Navigine นะครับ โดยค่า UUID จะเป็นค่าที่ใช้ในการ identify ตัวอุปกรณ์ Beacon นะครับ เมื่อเราทราบค่า UUID จะทำให้เราทราบว่าค่าความแรงของสัญญาณที่ได้รับเนี่ยมาจากอุปกรณ์ Beacon ตัวไหนนะครับ และเราจะนำค่าความแรงของสัญญาณและค่าตำแหน่งอ้างอิงของอุปกรณ์ Beacon ไปใช้ในกระบวนการ Trilateration Algorithm เพื่อคำนวณหาค่าพิกัด 2 มิติ หรือค่าพิกัด XY นะครับ เพื่อใช้ในการระบุตำแหน่งภายในอาคาร เมื่อเราทราบค่าพิกัด 2 มิติ เราจะทำการบันทึกข้อมูลไปยังฐานข้อมูล Firebase Real-Time Database นะครับ แล้วแอปพลิเคชันของฝั่งผู้ดูแลจะทำการดึงข้อมูลแผนที่ภายในอาคารจากเซิร์ฟเวอร์ของทาง Navigine นะครับ และจะทำการดึงข้อมูลพิกัด 2 มิติ จาก Firebase Real-Time Database นะครับ ไปใช้ในการแสดงผลบนแอปพลิเคชันนะครับ โดยตำแหน่งภายในอาคารของผู้ถูกติดตามจะอยู่ในรูปของวงกลมสีฟ้าและมีลูก ศรสีขาวอยู่ข้างในนะครับ ต่อมานะครับมาดูการทำงานของระบบติดตามผู้ถูกติดตามภายนอกอาคารครับ โดยเริ่มจากแอปพลิเคชันของผู้ถูกติดตามนะครับ ใช้งาน GPS Module ของเครื่องผู้ถูกติดตาม ในการคำนวณหาค่าพิกัดละติจูด ลองจิจูด เพื่อใช้ในการระบุตำแหน่งภายนอกอาคารของผู้ถูกติดตามนะครับ โดยการคำนวณหาค่าพิกัดละติจูด ลองจิจูด จะต้องใช้ข้อมูลจากดาวเทียม GPS อย่างน้อย 3 ดวงนะครับ โดยถ้าใช้งานแอปพลิเคชันเป็นครั้งแรกนะครับ ตัวแอปพลิเคชันจะทำการขออนุญาตหรือขอ permission เพื่อใช้งาน GPS Module ของเครื่องผู้ถูกติดตามก่อนนะครับ ซึ่งถ้าไม่ได้รับอนุญาตก็จะไม่สามารถคำนวณหาค่าพิกัด latitude longitude ได้ และเมื่อแอปพลิเคชันทราบค่าพิกัด latitude longitude แล้วนะครับทำการบันทึกข้อมูลไปยัง Firebase Real-Time Database ครับ แล้วแอปพลิเคชันของฝั่งผู้ดูแลจะทำการดึงข้อมูลค่าพิกัด latitude longitude มาใช้งานนะครับ โดยส่งไปให้ Google Map API นะครับ แล้ว Google Map API จะทำการ return ค่ากลับมาเป็นค่าแผนที่และตำแหน่งของผู้ถูกติดตามนะครับ โดยตำแหน่งของผู้ถูกติดตามจะแสดงในรูปของหมุดสีแดงดังรูปนะครับ
ครับในส่วนการทดสอบการทำงานของระบบนะครับ เราก็จะทำการทดสอบระบบโดยแบ่งเป็นการทดลอง 3 รูปแบบนะครับ ก็คือการทดลองการติดตามและการระบุตำแหน่งภายในอาคาร การทดลองการติดตามและการระบุตำแหน่งภายนอกอาคารนะครับ แล้วก็การทดลองการแบ่งขอบเขตการระบุตำแหน่งนะครับ โดยการทดลอง 3 รูปแบบนี้เราจะกำหนดให้มีผู้ใช้งานระบบแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของผู้ถูกติดตามนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของผู้ดูแลนะครับ โดยการทดลองการติดตามและการระบุตำแหน่งภายในอาคาร กับการทดลองการติดตามและการระบุตำแหน่งภายนอกอาคารเนี่ย เราก็จะทำการทดสอบระบบนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่า ระบบเนี่ยสามารถที่จะระบุตำแหน่งตามที่ต้องการได้หรือไม่นะครับ ส่วนการทดลองการแบ่งขอบเขตการระบุตำแหน่งนะครับ เราก็จะทดลองเพื่อพิสูจน์ว่าระบบเนี่ยสามารถที่จะ สลับการทำงานระหว่าง การระบุตำแหน่งภายในอาคารไปเป็นการระบุตำแหน่งภายนอกอาคาร หรือการระบุตำแหน่งภายนอกอาคารเนี่ยกลับมาเป็นการระบุตำแหน่งภายในอาคารได้หรือไม่นะครับ ครับในส่วนของการทดลองการติดตามและการระบุตำแหน่งภายในอาคารเนี่ยก่อนที่เราจะทำการ ทดลองได้เนี่ยเราจะต้องมีการเลือกสถานที่และ ติดตั้งอุปกรณ์ก่อนนะครับ โดยที่สถานที่ที่เราเลือกใช้ในการทดลองเนี่ย ก็เป็นบริเวณโถงของตึกคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ส่วน อุปกรณ์บีคอนที่เราได้ทำการติดตั้งเนี่ยเราก็จะติดตั้งไว้บริเวณหน้าเวที แล้วก็บริเวณหน้า auto door นะครับ แล้วก็บริเวณกำแพงข้างลิฟต์ของคณะนะครับ ครับในส่วนของการทดลองการติดตามและการระบุตำแหน่งภายในอาคารนะครับ เราจะเริ่มต้นจากให้ฝั่งของผู้ถูกติดตามเนี่ยทำการเข้าสู่ระบบนะครับ หลังจากนั้นจะให้ฝั่งผู้ถูกติดตามเนี่ยทำการเดินวนภายในโถงของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศที่ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์บีคอนไว้นะครับ ในช่วงที่เดินวนเนี่ยก็จะให้ทางฝั่งของผู้ดูแลเริ่มทำการติดตามทางฝั่งของผู้ถูกติดตามนะครับ โดยการกรอก ID ของผู้ถูกติดตามเนี่ยหลังจากที่ทำการกรอกก็จะแสดงหน้าการระบุตำแหน่งภายในอาคารขึ้นมานะครับ แล้วก็จุดสีฟ้าที่ขยับในตัวของการแสดงผลเนี่ยก็คือตำแหน่งที่ผู้ถูกติดตามเนี่ยอยู่แล้วส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถที่จะระบุได้นะครับ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยก็จะเป็นดั่งในคลิปวิดีโอนะครับก่อนที่จะจับตำแหน่งได้นะครับ ก็จะให้ทางผู้ดูแล กดปุ่ม Go Monitoring นะครับ หลังจากที่กดปุ่ม Go Monitoring เนี่ยก็จะให้ทางผู้ดูแลเนี่ยทำการกรอก ID ที่เป็น ID ของผู้ถูกติดตามลงไปนะครับ หลังจากที่ทำการกรอก ID เสร็จเนี่ยระบบก็จะแสดง แผนที่ขึ้นมา แผนที่ที่เป็นการระบุตำแหน่งภายในอาคารนะครับ แล้วก็จะทำการโชว์ตำแหน่ง ของผู้ถูกติดตามนะครับ โดยที่ไอคอนที่เป็น ตัวลูกศร วงกลมสีฟ้า ลูกศรสีขาวเนี่ยก็จะเป็น ตำแหน่งที่ทางแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถ จับตำแหน่งของผู้ถูกติดตามนั้นได้นะครับ โดยการทดลองเนี่ยเราก็จะให้ทางฝั่งของ ผู้ถูกติดตามเนี่ยเดินวนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี การเคลื่อนไหวของตัวลูกศรนะ เป็น ดังคลิปนะครับ ครับในส่วนการทดลองการติดตามและการระบุตำแหน่งภายนอกอาคารนะครับ สถานที่ที่เราใช้เนี่ยเราก็จะใช้ เป็น ด้านนอกของอาคารตึกคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ โดยวิธีการทดลองเนี่ยเราก็จะให้ทางฝั่งของผู้ถูกติดตามเนี่ยไปยืนอยู่บริเวณด้านนอกนะครับ แล้วก็ให้ทำการเข้าสู่ระบบเพื่อเริ่มทำการระบุตำแหน่งนะครับ หลังจากที่เริ่มทำการระบุตำแหน่งเนี่ยก็จะให้ทางฝั่งของผู้ถูกติดตามเนี่ยทำการเดินวนในบริเวณส่วนของรอบตัวอาคารเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ โดยหลังจากที่เริ่มเดินวนเนี่ยก็จะให้ทางฝั่งของผู้ดูแลเนี่ยเริ่มทำการติดตามผู้ถูกติดตามนะครับ จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหน้าการแสดงผลการระบุตำแหน่งภายนอกนะครับ ซึ่งจุด mark ที่เป็นจุด mark สีแดงก็คือตำแหน่งของผู้ถูกติดตามที่ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถที่จะระบุได้นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ของการทดลองนะครับ เป็นไปดังคลิปวิดีโอดังนี้นะครับ ก่อนที่จะจับตำแหน่งได้นะครับ ก็จะให้ทางผู้ดูแล กดปุ่ม Go Monitoring นะครับ หลังจากที่กดปุ่ม Go Monitoring เนี่ยก็จะให้ทางผู้ดูแลเนี่ยทำการกรอก ID ที่เป็น ID ของผู้ถูกติดตามลงไปนะครับ หลังจากที่ทำการกรอก ID เสร็จเนี่ยระบบก็จะแสดงหน้าจอการระบุตำแหน่งภายนอกนะครับ โดยการระบุตำแหน่งภายนอกนะครับ เราก็จะใช้ในตัว Google Map แล้วก็เทคโนโลยี GPS นะครับ ซึ่งตำแหน่งหมุดสีแดงบนแผนที่นะครับ ก็คือตำแหน่งของทางฝั่งผู้ถูกติดตามที่ระบบสามารถจะระบุตำแหน่งได้นะครับ โดยการระบุตำแหน่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆนะครับ ตามของทางฝั่งผู้ถูกติดตามที่ทำการเดินวนรอบตัวอาคารนะครับ ครับสำหรับการทดลองการแบ่งขอบเขตการระบุตำแหน่งนะครับ ก็คือสถานที่ที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโถงคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แล้วก็ภายนอกของตัวอาคารเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ โดยการทดลองนะครับ เราก็จะเริ่มจากให้ทางฝั่งของผู้ถูกติดตามเนี่ยเริ่มทำการเข้าสู่ระบบเพื่อใช้ในการระบุตำแหน่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะให้ทางฝั่งของผู้ดูแลเนี่ยเริ่มทำการติดตามฝั่งผู้ถูกติดตามนะครับ หลังจากที่ทางฝั่งผู้ดูแลเนี่ยเริ่มทำการติดตามฝั่งผู้ถูกติดตามแล้วเนี่ยเราจะให้ทางฝั่งผู้ถูกติดตามทำการเดินออกไปบริเวณนอกตึกของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ หลังจากที่เดินออกไปแล้วเนี่ยให้ทำการเดินเข้ามาใหม่ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นการสลับการทำงานระหว่างการระบุตำแหน่งภายในกับการระบุตำแหน่งภายนอกนะครับ โดยที่ผลลัพธ์เนี่ยก็จะเป็นอย่างวิดีโอคลิปนะครับ ก่อนที่จะจับตำแหน่งได้นะครับ ก็จะให้กดปุ่ม Go Monitoring นะครับหลังจากที่กดปุ่ม Go Monitoring เนี่ยก็จะให้ทางผู้ดูแลเนี่ยทำการกรอก ID ที่เป็น ID ของผู้ถูกติดตามลงไปนะครับ หลังจากที่ทำการกรอก ID เสร็จเนี่ยระบบจะแสดงหน้าการระบุตำแหน่งภายในนะครับ โดยการทดลองก็จะให้ทางฝั่งของผู้ถูกติดตามเนี่ยเดินออกจากตัวโถงคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ซึ่งในภาพนะครับก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของตัวลูกศร ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เริ่มมีวงสีฟ้าใหญ่ๆขึ้นมานะครับ นั่นหมายความว่าเริ่มที่จะรับสัญญาณจากตัว beacon ที่เป็นตัวกำหนด boundary ไม่ได้ครับ แล้วก็ทำการสลับแผนที่ออกไปใช้การระบุตำแหน่งภายนอกนะครับ หลังจากเปลี่ยนการติดตามมาใช้การระบุตำแหน่งภายนอกอาคารนะครับจะสังเกตว่าก็สามารถที่จะ ระบุตำแหน่งได้อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ แล้วพอเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยจนถึงช่วงหนึ่งที่สามารถที่จะรับสัญญาณจาก beacon ที่เป็นตัวกำหนด boundary ได้เนี่ย ก็จะเปลี่ยนมาใช้ในการ ระบุ ตำแหน่งภายในอาคารแทนนะครับ ครับ ต่อไปเป็นส่วนของการ demo ระบบนะครับ ครับ ในส่วนของการ demo ระบบเนี่ย การเข้าสู่ระบบฝั่งผู้ถูกติดตามเนี่ย ก็คือเข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นหน้าให้กรอก ID ของตัวผู้ถูกติดตามนะครับ ซึ่ง ID เนี่ยจะมีจำนวน 6 หลักนะครับ โดยที่ถ้าสมมุติว่ากรอก ID ผิดพลาดเนี่ย มันก็จะแจ้งขึ้นมาว่า ID not found นะครับ แต่ในกรณีที่ใส่ ID ถูกต้องที่ได้ทำการลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่หน้าการขอ permission นะครับสำหรับการเข้าถึงไฟล์ต่างๆนะครับ แล้วก็ ทำการโชว์หน้าสีเขียวนะครับ เพื่อเป็นการแสดงว่า ได้เริ่มต้นทำการ track เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับการเข้าสู่ระบบฝั่งผู้ดูแลนะครับ ก็คือจะมีปุ่ม sign in with Gmail ให้กดครับ หลังจากที่กดเข้าไปเนี่ยก็จะมีให้เลือก Gmail หรือไม่ก็สมัครนะครับ หลังจากที่ทำการเลือก Gmail เสร็จเนี่ยก็จะเข้าไปสู่หน้าหลักนะครับ โดย Gmail ที่ทำการเลือกแล้วเนี่ยถ้าสมมติ sign out ออกการเข้าสู่ระบบรอบถัดไปเนี่ยก็จะทำการล็อกอินให้อัตโนมัตินะครับครับ ในส่วนของหน้าการลงทะเบียนผู้ถูกติดตามนะครับ หลังจากที่ฝั่งผู้ดูแลเนี่ยทำการเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ จะเข้ามาสู่ทางหน้าหลักนะครับ โดยการลงทะเบียนเนี่ยก็ให้กดปุ่ม Register Tracked Person นะครับ โดยหลังจากที่กดแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่หน้าที่มีช่องให้กรอกชื่อนามสกุล แล้วก็หมายเลข ID นะครับ ในช่องกรอกหมายเลข ID เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าสมมุติว่าหมายเลขที่กรอก ID ไปเนี่ยซ้ำนะครับ มันก็จะขึ้นว่าให้ทำการกรอก ID ใหม่ครับ ส่วนถ้าในกรณีที่ ID เนี่ยกรอกไปแล้วไม่ซ้ำนะครับ ตัวระบบก็จะแสดงขึ้นมาว่าลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ครับในส่วนของการ demo การติดตามและการระบุตำแหน่งนะครับ เราก็จะแยกการทำงานของตัวระบบออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ โดยหน้าจอทางซ้ายก็จะเป็นหน้าจอของฝั่งผู้ถูกติดตามนะครับ ส่วนหน้าจอทางขวาก็จะเป็นหน้าจอของทางฝั่งของผู้ดูแลนะครับ โดยเราจะให้ทางฝั่งของผู้ถูกติดตามเนี่ยทำการเข้าสู่ระบบโดยการกรอก ID ก่อนนะครับ และหลังจากกรอก ID เสร็จก็จะแสดงหน้า track beginning นะครับ ก็คือระบบเนี่ยได้ทำการ track ตัวผู้ถูกติดตามแล้วนะครับ ในการใช้งานระบบเนี่ยก็ให้ทางฝั่งผู้ถูกติดตามเปิดหน้านั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ ทางฝั่งผู้ดูแลเนี่ยเราก็จะให้ทำการกรอก ID ของผู้ถูกติดตามเช่นกันนะครับ หลังจากที่กรอกเข้าไปเนี่ยก็จะทำการแสดงผลเป็นหน้าแผนที่ตามตำแหน่งที่ตัวผู้ถูกติดตามเนี่ยอยู่นะครับ โดยส่วนที่ demo ครับเราก็จะให้ทางฝั่งของผู้ถูกติดตามเนี่ยเริ่มอยู่ภายในอาคารก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะให้ทางฝั่งของผู้ถูกติดตามเนี่ยเดินออกเพื่อให้แสดงเห็นถึงการสลับการทำงานของแผนที่นะครับ โดยเดินไปได้ระยะหนึ่งหลังจากที่เดินออกไปข้างนอก แล้วเดินกลับเข้ามาภายในอาคารใหม่อีกครั้งเนี่ยก็จะสลับเป็นการทำงานการระบุตำแหน่งภายในอาคารเหมือนเดิมนะครับ ครับในส่วนของการวิเคราะห์ผลการทดลองและสรุปผลการทดลองนะครับ เราก็จะแบ่งการวิเคราะห์ผลการทดลองและสรุปออกเป็น 3 รูปแบบตามรูปแบบของการทดลองนะครับ โดยการทดลองส่วนแรกก็คือการทดลองการติดตามและการระบุตำแหน่งภายในอาคารนะครับ ซึ่งการระบุตำแหน่งภายในอาคารนะครับ จากคลิปวิดีโอบันทึกผลการทดลองนะครับ สามารถที่จะระบุได้ว่าระบบเนี่ยสามารถจะติดตามตำแหน่งของตัวผู้ถูกติดตามได้จริงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของความไม่แม่นยำของการระบุตำแหน่งภายในอาคารนะครับ อันเนื่องมาจากประสิทธิภาพของบลูทูธในการรับสัญญาณจากตัวบีคอนนะครับทำให้ตำแหน่งที่ได้มาเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องมากนักนะครับ ซึ่งมีความคลาดเคลื่อนกับในความเป็นจริงเนี่ย 1-2 เมตรนะครับ แล้วก็ในสภาพแวดล้อมเนี่ยก็อาจจะมีการรบกวนของสัญญาณ Wi-Fi 2.4 GHz อยู่ด้วยนะครับทำให้ตำแหน่งเนี่ยอาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้นะครับครับในส่วนที่ 2 ของการวิเคราะห์ผลการทดลองนะครับ ก็คือวิเคราะห์ผลการทดลองของการติดตามและการระบุตำแหน่งภายนอกอาคารนะครับ จากคลิปวิดีโอบันทึกผลการทดลองการติดตามและการระบุตำแหน่งภายนอกอาคารนะครับ สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าระบบเนี่ยสามารถที่จะระบุตำแหน่งตัวผู้ถูกติดตามภายนอกอาคารได้จริงนะครับ แต่ว่าตัวระบบการระบุตำแหน่งภายนอกอาคารเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของการแสดงผลการเปลี่ยนจุดการ mark ลงบนแผนที่นะครับ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงค่าละติจูดกับลองจิจูดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ระยะทางในระยะหนึ่งเลยนะครับ กว่าที่จะเปลี่ยนแปลงค่าได้ทำให้การเปลี่ยนตำแหน่งบนการแสดงผลจะจำเป็นต้องใช้เวลาอยู่นะครับครับ ในส่วนวิเคราะห์ผลการทดลองการแบ่งขอบเขตการระบุตำแหน่งนะครับ จากคลิปวิดีโอการแบ่งขอบเขตการระบุตำแหน่งเนี่ยสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าระบบสามารถที่จะแบ่งขอบเขตโดยการสับเปลี่ยนการทำงานระหว่างการระบุตำแหน่งภายในไปเป็นการระบุตำแหน่งภายนอก หรือการระบุตำแหน่งภายนอกมาการระบุตำแหน่งภายในนะครับ โดยปัญหาของการแบ่งการระบุตำแหน่งจริงๆเนี่ยก็คือในเรื่องของอัลกอริทึมที่ยังไม่ค่อยดีมากนักนะครับ โดยอัลกอริทึมที่เราได้กำหนดไว้เนี่ยก็คือจะให้ ทางฝั่งของผู้ถูกติดตามเนี่ยเมื่อรับสัญญาณจากอุปกรณ์บีคอนที่เป็นตัวแบ่งขอบเขตการระบุตำแหน่งไม่ได้แล้ว จะให้ทำการสับเปลี่ยนการทำงานจากการระบุตำแหน่งส่วนหนึ่งไปเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ การใช้อัลกอริทึมนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแสดงผลเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้า ใช้ระบบในสถานที่ที่มีการบดบังของตัวสัญญาณเยอะๆนะครับ ในส่วนของการสรุป ผลการทดลองนะครับ เราก็จะขอสรุปว่าทุกฟังก์ชันในการติดตามและระบุตำแหน่งนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ แต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการอัปเดตความแม่นยำและอัลกอริทึมที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ
สุดท้ายนะครับผมแนวทางในการพัฒนาต่อนะครับ ข้อแรกนะครับผมปรับปรุงความแม่นยำในการระบุตำแหน่งภายในอาคาร โดยใช้วิธีการอื่นๆในการคำนวณตำแหน่งภายในอาคารนะครับ ในกรณีนี้อาจจะใช้เทคนิค Fingerprint นะครับ เพื่อเก็บตัวอย่างข้อมูลสัญญาณหลายๆตัวอย่างนะครับทำให้ ตำแหน่งมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ข้อ 2 นะครับผมเพิ่มฟีเจอร์ในการเลือกติดตามผู้ถูกติดตามในกรณีที่ผู้ดูแลติดตามผู้ถูกติดตามหลายคนโดยไม่ต้องใส่หมายเลข ID ของผู้ถูกติดตามใหม่นะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับจะเพิ่มความสะดวกให้กับ ผู้ดูแลนะครับที่สามารถ คลิกเลือกว่าจะต้องการติดตามผู้ถูกติดตามคนไหนได้เลยนะครับ ครับทางกลุ่มก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ